ก็สวัสดีครับทุกคนทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อวานเนี้ยที่พี่ทำคลิปคีย์บอร์ดไปใช่ปะ G713 พี่ขายไปแล้ว นี่เลยนี่ครับ Logitech G713 รู้ไหมทำไมพี่ขาย เพราะว่าพี่ลองเอาไปเล่นดูพี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ามือครับ เอ๊ะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่โจ๊กคีย์บอร์ดก็เหมือนกันหมดหรือเปล่า มันอาจจะแบบ แพงไม่แพงมันก็น่าจะอยู่ที่เกี่ยวกับคนเล่น แต่คือเรารู้สึกว่าคือมันกดไปแล้วมันเจ็บมือเราอาจจะไม่ชินมั้งด้วยความที่มันเป็นคีย์บอร์ดใหม่เนาะแล้วมันก็เลยแบบอาจจะไม่เข้าที่เข้าทางอะไรอย่างงี้พี่ก็เลย คือเมื่อวานเนี่ยที่เราทำคลิปเสร็จปุ๊บเราเอามาเก็บเก็บเสร็จปุ๊บเราก็ลองเอาเข้าไปเล่น เล่นประมาณชั่วโมงนึงแหละปุ๊บตอนเย็นขาย แล้วก็เลยไปเข้าไปในกลุ่ม custom คีย์บอร์ดทุกคนรู้จักคำว่า custom คีย์บอร์ดไหมครับ มันก็คือคีย์บอร์ดที่เราทำเองเราเลือก body เอง เลือก keycap เอง เลือกสวิตช์เอง เลือกนู่นนี่นั่นโมคีย์บอร์ดนู่นนี่นั่น พี่ก็เลยไปเจอตัวตัวหนึ่งมา ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคีย์บอร์ดที่อันนี้แพงที่สุดในชีวิตแพงกว่าอันเดิม แพงกว่าอันเดิมมากเลยครับมากเลย แต่ว่าด้วยราคาพี่ว่ามันก็น่าจะคุ้มค่า เห็นไหมทุกคนเห็นปะอันนี้คือ keycap นะครับ อันนี้คือ keycap มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคีย์บอร์ด custom อันแรกของเราหน้าตาเป็นยังไง ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นตัวนี้ Mongreek มันอ่านว่า Mongreek แต่มั้ง M1 เดี๋ยวพี่เอาให้ดู มันหนักครับ มันหนักมากค่อนข้างหนัก นี่ พี่ไปจัดมา Mongreek M1 ราคาเดี๋ยวให้ทุกคนไปเช็คเอาละกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะไม่พูดถึงเรื่องราคาละกัน แต่บอกเลยว่าหนักมากพี่เปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน หน้าตากล่องเป็นแบบนี้ อันนี้ทิ้งไป นี่หน้าตากล่องเป็นแบบนี้ นี่หนักๆ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ อึ๊บ โอ้โหแม่งหนักว่ะ ชึบ อันนี้เป็นกล่องใสไม่เกี่ยว เราก็ ไป มาครับมาดูตัวข้างใน อึ๊บ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่ ดู เห็นไหมมันก็จะมีใบปกติเลย เหมือนที่เรารีวิวเมื่อวาน นี่ครับ Mongreek น่าจะเป็นของค่ายจีนมั้งหรือเปล่า พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไป แล้วก็มีนี่นู่นนี่นั่นให้ไปไม่เกี่ยว มา ตัวคีย์บอร์ด พี่จะขึ้นมาไงวะ โอ้โหหนัก จะเป็นแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะตัวของคีย์บอร์ดอ่ะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า body มันอ่ะ เดี๋ยวพี่เอานี้ออกไปก่อนนะครับ ฟึบ ตัวของคีย์บอร์ดหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า body นะฮะ มันจะมาแค่ body นะครับมันจะไม่มีสวิตช์มันจะเป็นงี้ นี่คือตัวที่พี่ได้มาเมื่อวาน พี่ไปซื้อมาเลยนะครับ หลังจากทำงานอะไรเสร็จปุ๊บซื้อเลย น้ำหนัก ของ body ตัวนี้นะครับมันเป็นอลูมิเนียมทั้งอันฟังเสียง เหมือนหินนะดูดิ ได้ยินเสียงไหม ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ส่วน มันจะมาแค่ ตัว body นะครับตัวสวิตช์อันนี้คือพี่ใส่เอาเอง ตัวสวิตช์แต่ว่ามันก็จะมีตัวสวิตช์ของมันมาให้ ตัวสวิตช์พี่มาซื้อใส่แยกต่างหากอีกก็คืออย่างที่บอกครับมันคือ custom คีย์บอร์ดแล้วเนาะ เห็นนะ หนักมากอ่ะทุกคนฟังเสียงนี้นะ ได้ยินเสียงกระแทกโต๊ะปะ น้ำหนักมันจะอยู่ประมาณเกือบ2โลนะครับนี่ตัวสวิตช์แล้วก็เป็นตัว keycap แยก เดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูแล้วเดี๋ยวเราค่อยฟังเสียงทีเดียว ซึ่งจากการที่ ลอง test เมื่อวานพี่เลยบอกว่า feeling ดีมากครับคือเราเพิ่งเข้าใจวันนี้ไว้ว่าแบบคีย์บอร์ดที่มัน custom อ่ะคือคีย์บอร์ดส่วนใหญ่ทุกคนก็จะโฟกัสเรื่องสวิตช์ถูกไหมการเสียงกดทุกคนอยากได้ยินเสียงกดสัมผัสแรงกดนู่นเนี่ยหรือปุ่มตึกตักตึกตักอะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่ว่าการที่เราสามารถ custom เองได้หรือว่าการที่เราเลือกทุกอย่างเองได้อะมันจะทำให้เราอยากได้สิ่งที่เราต้องการเลยแต่แค่ราคามันสูงสำหรับพี่คือราคาสูงมากแต่จริงๆคือมันมีสูงไปกว่านี้อีกนะมันก็มีแบบ up level กว่านี้ไปอีกเยอะเลย แต่นี้พี่ว่าน่าจะเท่านี้แหละน่าจะไม่เปลี่ยนแล้วน่าจะพอแล้วเพราะว่า มันบานปลายไปไกลแล้วตอนนี้คือมันบานปลายเลยไปไกลแล้วครับตอนนี้ ส่วนตัวสายที่เสียบนะครับมันจะอยู่ตรงนี้สาย USB นี่มันจะอยู่ตรงนี้เห็นปะ เล็กๆไม่มีอะไรเลยมีแค่ปุ่มเปิดปิดเสียงตรงนี้ ได้ยินเสียงไหม อาจจะไม่ได้ยินเปิด ปุ่มเปิดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงปิดเสียงมีแค่นี้เลยครับเป็นคีย์บอร์ด 75% อันนี้พี่ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับเงินตัวเองล้วนๆเหมือนเดิมแถมขายคีย์บอร์ดตัวเมื่อวาน ควักเงินเพิ่มอีก ก็ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับเหลือแต่คราบน้ำตาแต่ลอง test ดูแล้วก็โอเค มาใส่ keycap กัน ก็ใส่ทีละปุ่มเลย เห็นปะ นะอันนี้น่าจะได้อยู่ พี่ต้องไล่ใส่ไป ทีละตัวนะครับทีละตัว ก็อาจจะใช้เวลานิดนึง ตัวสวิตช์เป็นของมันอ่านว่า Akko หรือบอกว่า Akko หรือ Akko เนี่ยแหละ เป็น V3 Akko Akko สักอย่างนะ V3 สวิตช์ Cream Yellow นะครับ เป็นตัว ตัวนี้ของพี่ที่ซื้อมามันจะไม่เป็นตัว Pro มันจะเป็นตัว Pro ซื้อมา2กล่อง นี่หน้าตาจะเป็นนี้ นี่เป็นนี้นะ แล้วเป็นกล่องมาให้ ซื้อมา2กล่อง อันนี้1กล่องใช่ไหม อันนี้อีก1กล่อง นี่เหมือนกัน ซื้อมา2กล่องนะครับ ก็จะมีสวิตช์ที่ยังเหลืออยู่ สวิตช์ที่ยังเหลืออยู่ก็จะอยู่ด้านใน เดี๋ยวพี่แกะให้ดูในกล่อง นี่สวิตช์ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ไป เดี๋ยวเรามาใส่ keycap กันต่อแล้วเดี๋ยวฟังเสียงกัน เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นนะ สวยไหม นี่เลย เห็นปะสวยงาม หนักตึงเดี๋ยวยกให้ดู มันจะเป็นนี้อ๋อพอประกอบเสร็จแล้ว ดีอันนี้มันก็แล้วแต่ keycap ที่เราจะเลือกนะครับ เห็นปะสวยงาม เดี๋ยวทีนี้เรามาฟังเสียง พี่อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมาก ฟังเสียงนะ เสียงสวิตช์ของ Yellow นี่คือเสียงสวิตช์ของ Akko Yellow เสียงพอไหมเดี๋ยวฟังแบบเร็วๆซึ่งทุกคนรู้ป่ะ นอกจากที่มันจะแต่งนั่นแต่งนี่ได้แล้วใช่ไหมทุกคนอาจจะแต่งคิดว่าแต่งได้แค่ body หรือภายนอก จริงๆข้างในของคีย์บอร์ดมันโมได้อีกนะครับ โมหมายถึงว่าเราสามารถทำเสียงให้มันแน่น กดแล้วมันแน่น กดให้มันแน่นแล้วมันจะไม่มีเสียงแก๊ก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 อ่ะมันจะเป็นแบบตุบตุบตุบเนี่ยดูนะ เห็นปะ ซึ่งไอ้พวกแบบเนี้ยไอ้ รายละเอียดหรือการทำอ่ะพี่ว่าลองไป search ดูเลยครับเพราะว่าแม่งนานมากครับคือบางอย่างมันทำเป็นวันเลยนะเนี่ยแหละคือคีย์บอร์ดตัวใหม่ของพี่ซึ่งหนักครับหนัก หนักมากแต่พี่ว่าน่าจะจบแล้ว ก็ตีไปทั้งหมดด้วยราคานะครับด้วยราคาทั้งหมดเบ็ดเสร็จประมาณ4ใบเทาประมาณ4ใบเทาประมาณ 4,000 ประมาณ 4,000 รวมเปลี่ยนรวมค่าสวิตช์ค่า keycap ค่านั่นค่านี่ ค่าน้ำมันประมาณ 4,000 ถึง 5,000 โดยประมาณนี่น่าจะแพงสุดแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแบบจะๆ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับพี่ไม่ได้มาป้ายยาแต่อย่างใดแต่พี่แค่มาแนะนำอันไหนว่าดีเราก็ว่าดีนะครับอันไหนไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีแต่ว่าโดยรวมพี่ชอบถูกใจแล้วไม่เปลี่ยนแล้วครับน่าจะจบเท่านี้ส่วนเรื่องตัวไฟ หรือตัวอะไรต่างๆมันก็จะมีโปรแกรมที่เป็นsetting ของเขาเราสามารถเปลี่ยนได้จากโปรแกรมเลยนะครับซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถทำได้เยอะมากค่อนข้างเยอะเลยด้วยตัว body ของมัน ซึ่งคุ้มค่านะครับ ก็เราอาจจะหัวแข็งขึ้นด้วยคีย์บอร์ดโหดๆอันนี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย